ดิฉันนางสาว Kanyaporn Phokaew รหัสนักศึกษา หกเจ็ดศูนย์สองห้าศูนย์แปดเก้าห้าศูนย์ ค่ะ จะมาแนะนำการปิดบัญชีรายได้ แล้วก็ค่าใช้จ่ายนะคะ และการปิดบัญชีกำไรขาดทุนค่ะ เริ่มต้นไปที่ระบบบัญชีและสินทรัพย์นะคะ เลือกไปที่ปิดบัญชี เลือกเดือนที่ต้องการจะปิดค่ะ ในที่นี้คือเดือนมกราคม สมุดบัญสมุดบัญชีเป็นสมุดรายวันทั่วไปค่ะ ใส่คำอธิบายเป็นปิดบัญชีรายได้ค่าใช้จ่าย ต่อไปเลือก เลือกการปิดทั้งบัญชีรายได้และบัญชีรายจ่าย ปิดบัญแล้วก็เลือกปิดบัญชีอัตโนมัติ ค่ะ เรียบร้อยแล้วให้กดบันทึกค่ะ หลังจากนั้นเราก็เลือกการปิดบัญชี แล้วเลือกเดือนมกรา เลือกสมุดรายวันทั่วไป คำอธิบาย ปิดกำไรขาดทุน เดือนมกราคม หกแปด หลังจากนั้นเลือกการปิดปิดกำไรขาดทุนเข้ากำไรสะสม และเลือกปิดบัญชีอัตโนมัติ หลังจากนั้นกดบันทึก